โอ้ยกี้
จักเทื่อ
แตะก่อนได้ถ่ายคลิปน้องมะลิ
อืม เออ
บ่ให้เพิ่นเห็นหน้าเด้ แตะก่อนแข็งแห้งดีเด้
นั่นล่ะ อืม
แข็งแห้งดีกะบ่ทันได้จ่อยปานนี้บ่ทันได้ส้มปานนี้ ปานนี
เออเป็นจังได๋พ่อพี่เนี่ยเป็นโรคหยังซะแม่งสำบายเป็นจังว่าสำบายว่าจังไดเป็นอีหยังให้ถามเนี่ย
้ ไอ้แพ้สารเคมีแม่
อื
แพ้สารเคมีพวกสารฉีดยาหญ้ายามันยาอ้อยจังซี่ล่ะ
ม อืม
หรือว่าสิแพ้ ไอ้ยาโรคโควิดเพราะว่ามันเริ่มเป็น โควิดสองพันสิบเก้าแหมเริ่มเป็นมาแต่พุ่นล่ะ
อ่า
เริ่มเป็นมาโควิดมาเป็นเลยเริ่มเริ่มรู้สึกเป็นแผลเป็นขั้นๆเป็นเจ็บกระดูกกระเดี่ยวเจ็บซอดปลายมือที่แรก
อ่าอ่า
แล้วก็เริ่มกำเริบมากำเริบมามักรักษาอยู่บ้าน สามปีชุมแพ หมอชุมแพเพิ่นก็
อ่า
วินิจฉัยเบิ่งก็ว่าเป็นโรคข้อกระดูกโรคเก้าไปเพราะคุณ บัดมารักษาอยู่ทางขอนแก่นเราเพิ่นท่วงมือเดียวเลยมือเดียวเพิ่นท่วงทำไมช้าจังทำไมไม่มาแต่ตอนเป็นใหม่ๆเพิ่นว่าเพิ่นท่วงว่า
อ่า อืม
เอ๊ะสารเคมีตัวนี้เพิ่นว่า
พอดีขึ้นอยู่บ่ได้นี่พ่อพี่ตอนนี้
บ่บ่ดีดอกนี่แต่กินข้าวบ่ได้ แต่ว่าเว้าได้อยู่แต่ว่า คอเนี่ยมันเจ็บ ที่เว้าได้อยู่นี่ก็กินยาเว้าได้นี่ก็ได้นั่งอัดชีพก็เลยกินยาสองเม็ดสามเม็ดถึงอมจุ่มน้ำร้อน
มาหาหมอก่อนมาหาหมอขอนแก่นเป็นแบบติพ่อพี่
โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นแล้ววันที่สิบ สามสิบเอ็ดนี่ก็จะไปอีก
โรงพยาบาลไหนล่ะ
โรงพยาบาลศูนย์
โรงพยาบาลจิต
ครับ โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นวันที่สามสิบเอ็ดนี่ก็หมอนัดอีกแล้วโอ้ย
เออเอา
นัดดูหลาย
พ่อพี่ อืม
อันโทรมาบ่มีแนวทางบ่
บ่มีเห็นบ่บ่มีหยังดอกว่าเห็นพ่อวีก็เลยตนทราบเป็นห่วงก็เลยโทษถามข่าวพอแล้วก็น่าว่า
บ่ อ๋อครับผมขอบคุณหลายๆที่โทรมาครับ
ไปอั่นเอาคลิปน้องมาดีก็ได้ยินแต่เสียงบ่มีเบอร์
ครับเบอร์ก็
บ้านนี้บ้านนี่ก็เลยว่าโอ้ก็เลยไปจังไดบ่เลยเห็นเอา อันยายวีตัวนี้แม่ก็เลยว่าจังซี่เนาะเลยเห็นเบอร์นี่มื้อนี่ก็เลยว่าโทรถามข่าวแล้วก็นะว่าแล้วบ่สบายซั่นดอกพ่อวี
ถามข่าวเนี่ยเด้อท่านตายนี่จากก็มาหาเนี่ย
เอ้ยพ่อเอ้ยจะเป็นว่าอยู่ไกลนี่นะคะเป็นอยู่ใกล้เขาจะไปหาเจ้าอยู่ดอก
อยู่ทางใดล่ะแม่บ้าน
เปียเขาอยู่ทางสารคามเปีย
โอ้ยอำเภออีหยัง
อำเภออั่น ชื่นชม
โอ้ยใกล้ๆชื่นชม
มาอันคันใกล้คันจากทางไปกับสิใกล้อยู่เลยพอจังค่อยครับ
ได้ออกจากออกจากชื่นชมก็มามา เชียงยืน เชียงเชียงยืนก็ตรงเขาขอนแก่น
เออ
ตรงเขาขอนแก่นก็ออกออกขอนแก่นมาก็มาชุมแพเลย
เออ อันชุมแพอันที่รถขอนแก่นไปชุมแพ อัน บ้าน ที่พอ พอวิจะอยู่ใกล้แจ้งสนามน้ำบ่
เดี๋ยวคนละทางกันต้น
นี่
ชุมแพก็ไปไปแล้วทางเมืองเลยไปแล้ว
โอ้จะไปทางยังเลยสิ
ก็ออกสิน ขอนแก่นชุมแพเมืองเลยหมดแล้ว
เออถ้าคนเกิดมาหาหมอแต่คนเจ็บหลายหลายตัวเนาะพอพี่เนาะ
อ่าผมก็ทั้งปีหลายอันชื่น
ถ้าเมียงเลยไงมาหาหมอ ขอนแก่นโรงพยาบาลขอนแก่นหลายเนาะ
แม่นเพราะเพราะว่า
อื ม
ผมก็เรียกไปโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนั่นล่ะไปตลอดรักษาอยู่หั่น
จักว่านั่นน่ะอันบ่แม่นแต่พอวีที่มาพุ่นน่ะมึงเพิ่นอยู่ไกลๆอยู่รอวัดสะพุงเพิ่นก็มาพี่แม่พอวี
ไปเบิดนั่นแหล้วโรงพยาบาลศูนย์กับสิรินธรสิริอันสิรินธรมันก็ไปศรีนครินทร์ก็ไป
อ่าอ่า
เพราะว่าเครื่องมือมันครบโรงพยาบาลใหญ่
อ่า
เครื่องมือครบแต่ละอย่าง
มันโทษ ต้นใสพอไปถามแน่แม่บ้านเจ้ามีอยู่บ่ล่ะยังบ่
แม่บ้านเพิ่นไปมีครอบครัวใหม่จะโดนแล้วเลิกลากันไปจะโดนแล้ว
เออก็ได้ยินเจ้าออกคลิปกับพี่เห็นด่านน้อยแต่ว่าพอวีอยู่ผู้เดียวพอวีไว้ผู้อยู่น้ำแม่
ครับ
อืม
เลิกลาแม่บ้านเพิ่นก็
แล้ว
อ่า เลิกลากันได้ ว่ามันเกือบสามสิบปีแล้วสิตั้งแต่เป็นหนุ่มน้อยพุ่นเด้
อ่า
แต่เป็นหนุ่มน้อยเพิ่นมีโรคภัยไข้เจ็บพุ่นเด้ตั้งแต่เป็นหนุ่มน้อยพุ่นเด้
เอ
เลิกลากันไป
อโทษ พอถามเจ้าได้โทษครับ
ประมาณ ยี่สิบปีแล้วล่ะเป็นหนุ่มน้อยเลิกลากัน
อืม
เลิกลากันไปเพิ่นก็มีครอบครัวใหม่
เอ
เพิ่นก็มีลูกมีเต้า
อเจ้าก็อยู่ผู้เดียวเจ้าอยู่ผู้เดียวสิบัดนี้พ่อ
พ่อแม่ก็ทั้งนี้ก็ตายนี่จากเบิดก็ อยู่อาศัยอยู่น้ำป้าน้ำลุงป้าลุงกับ
อ่า อ่า
น้ำพี่สาวของผู้เป็นพ่อ
อ่า
ขอข้าวขอน้ำน้ำเพิ่นกินเอาของเฮ็ดบ่ได้
อ่า
คนละปั้นสองปั้นคนเดือดร้อนมันก็ให้กิน
อ่าเอ้ยพอมีขอจะมา
คนบ่เดือดร้อนก็บ่ได้กิน
อ่าอ่าอ่าก็เนี่ยพอถ้าไม่เกิดปีดวงดีสิไปสิดอกพอเอาพอขอบคุณหลายๆเยอะว่าเด้อพอเด้อ
เออโอ้บ่ได้ลืมข้าวเงินโทรศัพท์อีเมียสิเบิดเอาขอบคุณหลายๆที่โทรมาครับ
บ่เหมือนดอกพอบ่เหมือนดอกเหมือนกับหาตื้อไม่ดอกพอกับ
ครับ มา
พอใจถามข้าวเจ้า
อยู่ อยู่ชื่นชมนี่ใกล้ๆตัวบ้านพ่อใหญ่ยิ่งยงก็ไปได้ล่ะ
บ้านไหนก่อ
บ้านบัวบานบ้านอีหยังบ้านอีหยัง
เออบ้านบ่บ้านจะกลับมาสิพอ
ว้ายไปงานศพพ่อใหญ่ยงก็ไปได้ล่ะนี่
บ้านสุพยยง
แม่นมือหมอลำก็ไป
อันพยยง
พ่อใหญ่ยงตลก
แล้วตายสิพอ
พ่อใหญ่ยงตลกเสียงอีสานนี่แหม
เออเออเพียแล้วอยู่บ้านบากบ้านเราไปที่พอพยยงของว่าแม่
บ่แล้วเราอยู่บ้านบ้างบ้านบัวบานบ้านบานนี่ยังนี่แหละอยู่บ้านเรานี่แหละอยู่อยู่
บ้านเราบ่บาน
เออวังบัวบานนี่แหละ
บ้านเราที่ไหนพอบ้านเราบ่บานนี่แหละเพิ่นบ้านเราพยยง
อยู่ อืม อยู่ที่กระทั่งไงนั่นล่ะ
โอ้ยตีกันกับทางนี้ถ้าโอ้
อืม เออเผา
บ้านเรานี่พอ
เผาเราก็ไปเผาอยู่วัดเผาเราก็อยู่วัดป่าอยู่ฝากทางมาทิศวันตกนั่นล่ะ
เออมันค่อยเอิ้นบ้านเราถ้า
แม่นบ่
บ้านเราบ่บานเนาะ
อืมบ้านเราบัวบานนี่ล่ะ
เออบ้านนี้มันอยู่ใกล้กันกับบ้านบากมันก็เลยเอิ้นบ้านบากบ้านเราที่พอ
รู้ เพราะว่าผมไปหาเลขหาเบอร์ผมรู้จักหลายอยู่ ทั้งสาทั้งสารคามไปฮอดขุนตัวไปไปเบิดเด้อละพังสุรินทร์ศรีสะเกษก็ไป
ที่ ที่
อืมสารคามไปฮอดขุนแล้วไปฮอดพยัคฆ์ก็ไป อืมพยัคฆ์บ้านเลี้ยงกบหลายๆก็ไป
เออ มาดีงวดนี้มันตัวไหนดีตัวไหนดังดินมาพอ
เลี้ยงหวกเลี้ยงกบ ไว้พอมาบอกมาขึ้นยกใส่ป้ายแดงจึงครึ่งว่าซะ เลขออกตัวนี้ล่ะ
ได้บ้านยัง ยังพอตัวยังพอ
ศูนย์สี่สามมาสั่นซื้อเด้อท่านว่า
เออ
ก็เลยลงคลิปไปแล้วแต่ว่ามันจะออก มันจะออกบ่ถ้าบ่ออกสี่สามมันจะออกสามศูนย์กับสี่ศูนย์แล้วคิดว่าอยู่
สามศูนย์ไหนพอมันสิออกสามศูนย์ละ
ออกตัวเก่าเด้อเลขแล้วสะเบิ่งเปียง
เนี่ย
เห็นบ่
ออกสามศูนย์นี่พอกับว่าบอกกับว่าเป็นสามศูนย์ห้ากับสามสามศูนย์หยังสามศูนย์เก้าสิพอ
อืม อะไรเห็นบ่เลขกันเล่ามันยังออกตัวเก่าอยู่เก้าศูนย์เก้าศูนย์เนอะ
เออ
อ่าเฮ็ดให้คนเสียหลักตายกับหมองเลยคนก็ได้
อ่า อืมเนาะพอเนาะ
อืม อืม
เออ
เอา นะครับ
เอาเอาพอเอาซะนี่แหละพอโชคดีเด้อพอเด้
มัน สิเบิดเงินเจ้าขอบ
อหายเจ็บหายไข้หายป่วยหาย โรคหายภัยซะเด้อพอเด้อ
สาธุคุณ เอฟ ซี โทรมาเมื่อเช้านี่ว่ามันหลายสายอยู่โทรมาเล่นน้ำ
เอออีพ่อเบอร์เจ้าก็กระเสือไม่ดีแล้วไปคอยเห็นแล้วก็ติดโทรโทรถามข่าวเจ้าเด้อ
ดีใจหุ้มหุ้มดีใจเบิดเพิ่นโทรมาก็นึกว่าว่าจะให้เลข ผู้ใดโทรมาก็มาถามแต่เรื่องไข้เรื่องป่วย
นี่แหละเบอร์ข่อยอีพ่อเจ้าชื่อเจ้าเมียใหม่ไว้แม่สารคนย้ายสารคามบางทีก็ได้ดอก
อีอีแม่ว่าหยังก็ยายว่ายายสารคามมันหลายโพด
ตี้
ในคลิปทั้งแม่สารคามคนสารคามโอ้ย
เออนี่แหละอีพ่อข่อยก็ได้
เอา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  เอาอีแม่ยอมผู้หยังเกาะ
อำเภอชื่นชมอีแม่ชื่น
อีแม่ชื่นชมเนาะเอาชื่นชมโลดไป
เออแม่ชื่นชม
แม่ชื่นช มจะได้เมี่ยมซื้อไว้เด้อ
เออนี่แหละเบอร์เจ้าก็กระเสียไว้นี่ละ
นะ ขอบพระคุณหลายๆที่โทรมาเล่นน้ำเด้อแม่เด้อ
ต้องตามทางเจ้า เออก็ยังว่าอีพ่อก็กูได้ยินแต่เสียงเจ้าตะกี้
ฟังเสียงเจ้าของเลยเด้อเอาลงคลิปเราได้นี่
เอา อีพ่อจะเยอะไปลงไปทัวไหน
เอาลงคลิปให้พี่น้องเพิ่นบ่มีคลิปเนาะให้พี่น้องเพิ่นฟังน้ำกันนะจ๊ะ
เฮ้ย เออเอาเอาซะเนี่ยพ่อขอบคุณได้หลาย
เอานะครับหวัดดีอยู่ดีไม่แห้งเด้อ อ่าพี่น้องไปแล้วคุณแม่ชื่นชม นะครับจากอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามทางบ้านพ่อใหญ่ ยุ่ง นะครับบ้านตลกพ่อย่ง นะครับนะพอสุขกันฟัง นะครับ สำหรับที่มี เสียงนี้ นะครับถือโอกาสร่วมกับพี่ให้น้องในช่วงน้ำกันตัวเลขเดินทางคนก็ไม่ได้ ซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับศูนย์ สี่สามศูนย์สี่สามตัดเหรียญน้ำศูนย์สี่ศูนย์สามสี่สามพี่น้องนะครับ อายุดีไม่แห้งพี่น้องสุขุทุกคนลำลำด้วยสนับสนุนพี่น้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเบิ่งแล้วชมแล้วขันหักขันแพงขันเมตตาขันเดือดต้น พี่คนเดิมพี่น้องเขามาซอยกดไลค์ซอยกดแค่เป็นความแรงเชียร์แรงใจซอยผักสดานในเรื่องด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ